Unit แรกนะคะ วันนี้เราจะทวนแบบว่าเรื่องที่ง่ายๆเนอะก็เป็นแบบ grammar ทุกอย่างที่ต้องใช้กับ SAT เนอะใน Intensive อ่ะมันแยกบทแบบละเอียดมากเลยนะทุกคนก็คือ grammar แตกออกมาเป็นแต่ละบทนะอันนี้คือรวม grammar ทุกเรื่องอยู่ใน unit หนึ่งนะคะไป unit สองพรุ่งนี้อ่ะก็จะเป็นทวนเรื่องที่แบบยังง่ายอยู่นะคะมันก็จะแบบไล่เลเวลไปเรื่อยๆนะพอน้องอ่านแล้วถ้าเกิดวันนี้น้องเรียนแล้วรู้สึกว่ามันชิลมากเลยอ่ะเออพี่ผมแบบรู้สึกมันง่ายนะน้องแบบใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวมันจะค่อยๆมีเรื่องอื่นที่ยากขึ้นแล้วก็ทวนตอนหลังนะคะเช่นพวก infer หรือว่าอ่าน pair passage อย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวเราไล่ไล่ระดับไปนะคะแล้วก็ทุกคาบตอนหลังกลับมาจากพักเบรกเนอะน้องก็จะได้ทำแบบฝึกหัดยี่สิบข้อนะทุกวันเลยที่มาเรียนนะคะ อันนี้เป็นเอ่อเทคนิคที่แบบน้องเอาไว้ใช้กับ main idea อื่นๆได้นะสมมติใครจะไปสอบวิชาอังกฤษอื่นอะไรเงี้ยนะก็จับใจความหนึ่งเลยนะคะให้น้องโฟกัสไปที่ subject กับ verb นะคะผมเออโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอส เอ ที นะน้องก็เจอว่า ใครทำอะไรเออแล้วที่เหลือก็เป็นส่วนขยายนะคะพี่ก็ชอบครอบมันไว้แบบนี้นะคะให้น้องแบบคิดไว้ในใจนะว่าเอ้ยมันเป็น detail ที่แบบไม่สำคัญเนอะภาษาไทยก็คือส่วนขยายประมาณนี้นะคะน้องก็แบบครอบไว้อะสมมติเขาบอกเขา สงสัยเรื่องนี้เออนะ they speculate that อ่ะเนี่ย subject กับ verb จบไปแล้วก็คือประโยคนี้ เอส เอ ที อาจจะถามว่ามันคืออะไรน้องก็ตอบไปนะว่าเขาเป็น doubt อย่างนี้เป็นสงสัยเป็นต้นนะข้างหลังอาจจะไม่ต้องเข้าใจเลยก็สามารถตอบคำถามถูกได้นะครับผม ข้อที่สองนะคะสวัสดีครับต้นกล้าอ่านี่ก็ธีมธีมสีดำเช่นกันเขาบอกว่า focus on the keys นะเออ not details นะครับ ก็คือ มันจะมีคำที่แบบเป็นคำสำคัญเออหรือว่า keyword อย่างนี้นะคะสิ่งที่แบบเป็น details อะน้องก็ให้รู้ว่ามันเป็นแค่แบบขยายเป็นแค่ supporting details เฉยๆนะครับผมข้อที่สามอ่าถ้าสมมติน้องจะไปทำ DigitalSAT อย่างเงี้ยใช่เลยนะคะเวลาน้องเห็นคำขัดแย้งเออหรือ however but พวกเนี้ยให้น้องอ่ะสนใจไอที่อยู่ข้างหลัง however กับ but นะคะถ้าพี่บอกว่าการ เล่นกีฬาเนี่ยนะเออมันมีข้อดี one two three four นะ however มันทำงานยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันไออย่างเงี้ยสิ่งที่อยู่ข้างหลังอ่ะจะเป็น main idea ที่เขาจะมาพูดต่อนะคะ บอกว่าเอ้ยสนใจเรื่องกลไกของการเล่นกีฬาเป็นต้นนะครับผม ข้อสี่อ่ะเขาบอกคำที่พูดซ้ำบ่อย แสดงว่าสำคัญนะครับ ก็ most repeated words นะครับ ร้อยหกแปดนะ เออ most repeated words and ideas ก็คือคำซ้ำๆแปลว่าเป็นคำสำคัญ ข้อที่ห้านะครับ ก็เหมือนเดิมให้น้องเล่น positive negative นะคะ มันจะช่วยเวลาที่เราแปลคำศัพท์ไม่ออกนะ น้องก็ยังสามารถเดาได้นะคะ ว่าต้องตัด choice ประมาณไหน เออคำที่เป็นบวกคำที่เป็นลบนะคะผม แล้วก็ข้อสุดท้ายอ่ะข้อหกอันนี้พูดบ่อยมากเลย ตอบให้ชื่นใจหน่อยสิ summarize อะไรนะทุกคน ถ้าอ่านเข้าใจน้องต้องสามารถ summarize สี่คำสี่คำ เออ หลายรอบแล้ววิววิว in อะไรแล้วนะครับผม วิวบอกไม่เคย <laughs> เกิดมาไม่เคยเรียน เฮ้ยวิว อ่านะ เด็กดีครับผม เรียนแล้วคืนครูหมดแล้ว in your own words นะ ใช่เลยนะคะ วันนี้นี่เลยนะเป็นบทที่ชื่อว่า cross text connection นะคะ ก็คือมันกลายร่างมาจาก pair passage นะทุกคน ซึ่งมันจะสั้นลงเยอะมากๆนะคะ น้องก็คืออ่านให้เข้าใจเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองนะคำถามอ่ะชอบถามว่าคนที่สองคิดยังไงกับคนแรกนะทุกคน แล้วก็มาดูขั้นตอนการทำมันกันก่อนนะทุกคน อันดับแรกเลย เขาบอกว่าเราเรียนเรื่อง main idea มาแล้วนะคะ อันนี้มันก็จะเหมือนแบบทำสองทีทำ main idea สองที อันที่หนึ่งน้องก็อ่านไปนะคะ มันอาจจะแบบไม่ได้ยากอย่างที่น้องคิดด้วยนะ คือมันก็แค่พูดว่าเขา support หรือว่าเขา against เอ่อไอเดียบางอย่างนะ น้องก็ดึงไอเดียนั้นนะออกมาให้ได้นะคะสองเลยนะะถ้าสมมติเป็นไปได้น้องก็ summarize เรื่องแรกอะสั้นๆออกมาเนอะใน DigitalSAT นะคะ มันจะสามารถพิมพ์ได้นะแบบเอ่อ annotate แล้วน้องก็พิมพ์เข้าไปนะคะ เพื่อให้ทั้งหมดนั้นอะมันกระชับที่สุด พอน้องอ่านเรื่องที่สองจบย้อนกลับมาอ่านเรื่องแรกอะมันก็จะได้แบบเออ grasp idea ได้อยู่นะคะ ข้อที่สามก็ทำซ้ำอีกทีหนึ่งอ่ะเริ่มอ่านเลยค่ะ เรื่องที่สอง main idea คืออะไรนะ again summarize text two briefly in your own words นะน้องก็ฝึกทำมันตั้งเยอะแล้วเนอะตอนที่อ่านเรื่องเดี่ยว อันนี้ก็ชิวๆนะทำสองที เสร็จปุ๊บข้อที่ห้านะครับผมเขาบอกว่า draw the relationship นะคำนี้แหละคือ keyword เลยของเรื่อง pair passage นะครับผม อ่ะ มันคือการอ่านแบบสังเคราะห์หรือที่เรียกว่า synthesize นะคะ ซึ่งเวลาออกมาปุ๊บอะน้องอยากเขียนออกมาให้ได้ว่า agree or disagree นะคะ เออ relationship มันก็จะมีแบบกว้างๆอ่ะสองอันนี้แหละ คือเขาไปด้วยกันหรือว่าเขาแบบยิงสวนกันอยู่นะ แล้วก็อันสุดท้ายนะ read the question carefully นะ What connection is it asking for ก็คำถามถามอะไร เออบางทีคำถามถามว่า text สองคิดยังไงกับ text หนึ่งอ่ะหรือบางทีคำถามข้อสองอาจจะ specific กว่านั้นนะคะ เช่นว่า text สองคิดยังไงกับคำนี้ใน text หนึ่งแล้วคิดยังไงกับเอ่อ theory นี้ใน text หนึ่งนะคะ น้องก็ดูไอ้ keyword ตรงนั้นแบบให้ดีๆนะคะ ข้อ สิบเอ็ด นี่เลยนะ conducted by researcher นะ trial คือการทดลองนะ มาจากคำว่า try นี่แหละ เขาบอกว่าการทดลองอ่ะเป็น subject นะ ถ้าใครเจอแล้วว่า subject คือตัวเนี้ย น้องจะรู้ทันทีว่าข้างหลังอ่ะเป็นส่วนขยายหมดเลยนะคะ การทดลองที่ใช้อ่ะ employing แปลว่า using นะ ใช้ เอ ไอ ในการฝึกครู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน เพื่อหาความลำบากของนักเรียนเนี่ยนะ pupils ก็คือ students ใช่ปะเออ การใช้ เอ ไอ train ครูเพื่อช่วยเด็กนักเรียนเนี่ย การใช้เนี่ยเป็น singular นะ ต้องตอบว่า finite verb แน่นอนนะคะ คือ the trial has shown นะ ตัวอื่นไม่ใช่ verb เลยนะคะ สิบเก้า บอกว่านักเขียนชื่อจอห์นชิงนะ ชอบวาดพืชและสัตว์ค่ะ flora คือพืชนะทุกคน fauna ก็คือสัตว์นะ เออ ก็คือเป็นวาดธรรมชาติประมาณนี้นะ แต่คนเนี้ยเขาแบบ advance ไปนิดนึงนะคะ เออ พืชและสัตว์ของเขาอ่ะ มีการเอามาผสมกันเลยนะ เกิดเป็นคำใหม่ชื่อว่า fauna เนี่ยนะ อ่ะ fauna ตัวอย่างเช่นค่ะ a parrot with leaves for feather นะ คือเป็นนก ใช่ไหมเป็นสัตว์นะ ผสมกับใบไม้อ่ะเอามาผสมกันนะ primaveral นะคะ หรือว่าเป็นสิงโตอ่ะแต่ว่าขนของมันอะทำจากดอกไม้อะไรเงี้ยเออคือเอามันมาปนกันไปเลยอะพืชกับสัตว์อยู่ในรูปเดียวนะคะ น้องต้องการ provide an example นะคะ คือตัวอย่างของ fauna นะ น้องต้องตอบอะไรนะ คือขอตัวอย่างเดียวเลยนะ an example นะ คือไม่อันนี้ก็อันนี้ถูกไหมคะ ต้องเป็น subject ของประโยคนะคะ ไม่ nectar ก็ primaveral นะคะ subject ต้องเป็นตัวอย่าง น้องก็เลยดูอ่ะง่ายละ nectar ขึ้นมาเลยนะ ข้อ B นะ is a painting of the fauna concept ถูกป่ะคะ ก็ข้อที่ถูกคือข้อ B นะ เออ น้องลองดูอันอื่นมันไม่ใช่ example ของ the work อะก็คือเขาบอก fauna แปลว่าอะไรอ่ะ the term fauna เนี่ย จอห์นชิงคือใครนะ แล้วก็ D dog เหมือนกันนะ เป็น explanation หรือว่า definition นะคะบอกว่า this is the hybrid of นะ ก็ยังไม่ถูกนะคะ ตอบตอบอันที่เขาถามเลย ห้าบอกว่า although it is จุดจุดจุดเออ น้องยังไม่รู้อะไรเลย อ่านต่อไปนะคะ educational tool อ๋อ subject อยู่ตรงนี้ standardized test อะ can นะ มันไปเน้น inequality นะ among students นะ inequality เป็นลบถูกปะ ถ้าน้องจะใช้ although อ่ะ น้องก็ต้องรู้อ่ะว่ามันตรงนี้ต้องเป็นบวกนะคะ หมายความว่าแม้ว่าโดยรวมๆอ่ะ generally มันอาจจะดูโอเค พี่ตอบเลยนะ ตอบว่า fair นะคะ เอ้ยมันดูยุติธรรมนะ แต่ความจริงอ่ะ มันทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมระหว่างเด็ก For example อ่ะน้องก็ดูนะ example ของ equality คืออะไรนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นเด็กอย่างเช่นผิวขาวอะไรเงี้ย เออ หรือผิวดำนะ perform worse than others นะ แสดงว่ามี prejudice อยู่นะคะ เออ partial อ่ะความหมายที่หนึ่งมาจากคำว่า part partial ก็เลยแปลว่าบางส่วน เออ I partially agree นะ ก็คือเห็นด้วยบางส่วน แต่ความหมายที่สองนะคะ partial อ่ะมาจากคำว่า party นะคะ partial เลยแปลว่าลำเอียงได้ด้วย เออนะ คนเนี้ยเป็นแบบ partial politician เนี่ยก็คือเป็นแบบเอ้คนที่ลำเอียงนะคะ compulsory เจอไปแล้วนะ คือบังคับ critical แปลว่าสำคัญนะคะ เออ ก็ข้างหน้าบอกยุติธรรม ข้างหลังบอกไม่ยุติธรรมนะ เอาคำว่า fair แล้วกัน มาฝึกกัน อ่ะ เอาเริ่มจากง่ายๆก่อนนะ หัวข้อที่หนึ่ง นี่เลย ก็มีถามสองอันนะคะ หนึ่งก็คือถาม infer แบบตัวคนนะ Jessica personality เป็นคนยังไง อันที่สองก็ถาม setting นะคะ บอกว่าปาร์ตี้เนี้ยเป็นยังไง เออ พี่เริ่มเลยนะ เขาบอกว่า Jessica arrived at the party feeling a mix of excitement and nervousness เออบวกหรือลบอันนี้เพิร์ดว่า ทั้งคู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรารู้อยู่ excitement คือก็ตื่นเต้นนะ แต่ก็ประหม่านะคะบอก as she walked in, she was greeted by a group of people she didn't know very well. She smiled and introduced herself, trying her best to feel confident. Throughout the night, she made small talk with various guests and participated in a few party games. Okay. Despite her initial reservations นะแปลว่า doubts ได้นะคะ คืออาจจะมีความสงสัยในตอนแรกค่ะ She found herself having a good time and enjoying the company of the people she had just met นะ ข้างหลังนี่บวกหรือลบครับผมน้องทีว่าไง ไม่ยากไม่ยาก อันนี้ดีไหมดีไหม ดีไหม เออ บวกหรือลบ บวกนะ ก็เขาบอกตอนแรกแบบไม่ค่อยแน่ใจนะคะ แต่ตอนหลังก็มีความสุขดี น้องว่าคนที่เดินเข้างานปาร์ตี้นะ แล้วก็แบบกลัวๆกล้าๆอย่างเงี้ย เออ เป็นคนแบบไหนคะ A B C D ฮะ B ใช่ไหมเป็นแบบ introverted นะคะ คืออันอื่นค่อยๆตัดไปก็ได้นะ outgoing ไม่น่าใช่ เพราะว่าเข้ากับคนอื่นตอนแรกไม่ค่อยได้นะ rude กับ confident ยังไม่มีหลักฐานนะ confident เนี่ยหลอกเฉยๆนะคะ คือเขาบอกว่า trying to appear confident ก็คือ she pretend นะแบบ fake it นะ till she make it นะ